ไม่เอาเฉยเลยนะ Liverpool ปัดแผนล่าตัวจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว เก็บไว้ก็เท่านั้น Liverpool เตรียมจะปล่อยแข้งพันล้านกับทางต้นสังกัดเดิม เกอร์เก่าแมสซี่เจเบรกคาร์เกอร์ชูสิ่งที่ยืนยันนะว่าฟันไดห่วยกว่าวีดิช ฟิมิโน่รับเป็นเรื่องสะเทือนอารมณ์ที่ต้องอำลา Liverpool เผยมีสองทีมทาบร่วมทัพกันแล้วในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสื่ออังกฤษตีข่าวนะว่า Liverpool ตัดสินใจล้มเลิกการไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้ โดยเดอะเทเลกราฟสำนักงานข่าวอังกฤษรายงานข่าวนะว่า Liverpool ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจล้มเลิกการไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีโดยทีมที่มีเป้าหมายรายอื่นแทนที่จะคว้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางทัพหงแดงให้ความสนใจจูดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ตัดสินใจรออีกหนึ่งฤดูกาลก่อนจะยื่นข้อเสนอแต่ถึงอย่างนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันทีมที่มีปัจจัยเรื่องเสี่ยงที่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ารวมถึงค่าตัวของนักเตะที่สูงมากจนเกินไปทำให้ล่าสุดนะฮะระหว่างการประชุมอันยาวนานกับทางบอร์ดบริหารสโมสรพวกเขาตัดสินใจถอนตัวจากดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าแผนงานในการสร้างทีมในช่วงซัมเมอร์ของเจเกนคอฟต้องเปลี่ยนแปลงและไม่มีเบลลิงแฮมอยู่ในนั้นอีกต่อไปเนื่องจากพวกเขาคาดการณ์กันว่าต้องจ่ายค่าตัวแพงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางดอร์ทมุนด์แถมยังต้องสู้เรื่องค่าเหนื่อยนักเตะกับสโมสรระดับท็อปทำให้ทีมหงแดงต้องการแบ่งเงินทุนเพื่อจะเสริมตำแหน่งอื่นให้ครบด้วยและการโฟกัสไปที่ดีลเบลลิงแฮมจะทำให้พวกเขาแทบจะไม่เหลือทรัพยากรสำหรับทำแบบนั้นอีกเลยโดยคลับนี้สนับสนุนการตัดสินใจนี้อย่างเต็มที่เนื่องจากคาดการณ์กันว่าดีลของเบลลิงแฮมจะมีความยืดเยื้อเพราะหลายสโมสรเข้ามาพัวพันและเขาต้องการจบการเสริมทัพให้ได้เร็วที่สุดโดยทีมเริ่มจะเบนความสนใจไปที่เป้าหมายรายอื่นๆอย่างเช่นเมสันเมาท์คอนเนอร์กาเลเกอร์และก็มอยเซสไกเซโดอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ยูริเจเรมองเรอันกราเฟนชเบิร์กมาติอุสนูเนชแทนที่แล้วสำหรับทางเบลลิงแฮมที่เหลือสัญญากับทางเสือเหลืองถึงปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงได้รับความสนใจต่อเนื่องจากยักษ์ใหญ่รายอื่นๆอย่างเช่น Real Madrid แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยแต่การเจรจาเบื้องต้นไม่มีการเริ่มต้นแต่อย่างใดในตอนนี้โดยที่การคาดการณ์กันว่าหลังจบฤดูกาลและเช้าเข้าช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเขาจะกลับมาเป็นนักเตะที่ถูกทาบทามมากที่สุดรายหนึ่งในเวลานั้นเป็นแน่แท้ในขณะนี้ หงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวเตรียมจะส่งดาวเตะเจ้าของค่าตัวทะลุพันล้านกลับสู่ต้นสังกัดเดิมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้นะครับผมทางกันโชแมกกาโตสื่อชื่อดังของอิตาลีตีข่าวนะว่าหงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะส่งอาจูเมโรกองกลางชาวบราซิลกลับสู่ทางม้าลายจูเวนตุสหลังหมดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับทางอาตูในวัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากทางจูเวนตุสมาอยู่กับทาง Liverpool เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้แต่จากการที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้เพิ่งได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นทางนี้ Liverpool มีออปชั่นซื้อขาดอาตูอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ทำให้เป็นเรื่องยากที่หงส์แดงจะยอมจ่ายเงินเพื่อจะซื้อขาดดังนั้นอาตูจึงเตรียมจะถูกส่งกลับจูเวนตุสช่วงซัมเมอร์นี้และเชื่อได้ว่าเป็นการสร้างปัญหาทางการเงินให้กับจูเวนตุสอย่างแน่นอนเพราะนักเตะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาทต่อปีนั่นเองดังนั้นทางเลือกดีที่สุดนะฮะของม้าลายก็คงเป็นการปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลหน้าเพื่อแบ่งเบาภาระค่าเหนื่อยนั่นเอง โดยจากปากคำของเพื่อนเก่าเมสซี่เจยืนยันเลยนะว่าไม่มีทางที่ฟันไดจะดีกว่าวิดิชโดยงานนี้ภายหลังจากที่จางเจมี่คาร์เรเกอร์อดีตนะฮะกัปตันตัวเก่งของทัพหงส์แดง Liverpool ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ยกตัวอย่างเฟอร์จิลฟันไดค์ปราการหลังตัวเก่งของต้นสังกัดเก่าเหนือกว่าเนมันยาวิดิชตำนานเซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดง Manchester United โดยคาร์เรเกอร์เปิดเผยนะว่าฟันไดดีกว่าวิดิชซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กอันดับต้นๆแต่คุณลืมวีรกรรมของวิดิชกับตอเรสไปแล้วหรือยังไงริโอเฟอร์นันด์และก็เจทีจอห์นเทอร์รี่มีฤดูกาลที่ย่ำแย่ในอาชีพการเล่นเช่นเดียวกับนักเตะทุกคนตอนนี้ฟันไดกำลังมีฤดูกาลนี้อยู่นะหลังจากโพสต์นี้ออกไปแฟนๆปีศาจแดงก็ไม่รอช้าแห่กันไปรุมถล่มใส่คาร์เกอร์พร้อมหยิบยกสถิติในการลงเล่นและก็ทำประตูของวิดิชและก็ฟันไดมาเปรียบเทียบกันอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นเจโบรทอยอดีตเพื่อนรักของชนาธิปสงกรสินที่คอนเซสโปรก็ได้ออกมารีทวีตข้อความนี้พร้อมกับเปิดเผยนะว่าฟันไดดีกว่าวิดิชตรงไหนวิดิชโดนตอเรสเล่นงานส่วนทางฟันไดกำลังโดนกองหน้าบรมัตวูฟฟอเรสเล่นงานซึ่งไม่มีที่ไหนที่ใกล้เคียงหรือดีเท่าตอเรสเลยนะริโอเฟอร์นันด์และก็เจทีจอห์นเทอร์รี่ก็ไม่เคยมีฤดูกาลที่เลวร้ายพวกเขามีเกมที่แย่เท่านั้นโดยข้อความของโบทรอยเนี่ยมีคนเข้าไปถึงแล้วมากถึงสามล้านคนพร้อมเห็นด้วยกับเป็นจำนวนมากในครั้งนี้ โรเบโต ฟิมิโนกองหน้า Liverpool นะฮะรับเป็นเรื่องที่ทีมสะเทือนอารมณ์เป็นอย่างมากในการต้องอำลาหงส์แดง Liverpool ขณะที่การรายงานนี้มีสองทีมทาบทามเจ้าตัวไปเสริมแกร่งแล้วสำหรับทางฟิมิโน่นั้นที่ย้ายจากทางฮอฟเฟนไฮนะฮะมาอยู่กับทาง Liverpool เมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์มาครองทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ โดยด้านผลงานส่วนตัวดาวเตะวัยสามสิบปีรายนี้ทำได้ หนึ่งร้อยเก้า ประตูกับอีก เจ็ดสิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สามร้อยห้าสิบสอง นัดทุกรายการ ส่วนซีซั่นนี้เขาทำไปแล้วทั้งหมดสิ้นนะฮะ สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสอง นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามฟีร์มิโน่กำลังจะหมดสัญญากับหงส์แดงหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วฟีร์มิโน่ก็ได้ตัดสินใจจะไม่ขยายสัญญาและก็ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดนั้นแข้งทีมชาติบราซิลให้สัมภาษณ์ถึงการที่ต้องย้ายออกจากทาง Liverpool เป็นครั้งแรกนะว่าผมจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้เพราะไม่อย่างนั้นผมจะสะเทือนอารมณ์เพราะมันเป็นมรดกพร้อมกับประวัติศาสตร์ที่สวยงามที่สโมสรใหญ่เช่นนี้ผมมีความสุขและก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นที่นี่แต่มันเป็นสถานการณ์ใหม่นะฮะสำหรับผมและผมก็ไม่เคยผ่านมันมาก่อนเลยผมสวดอ้อนวอนมากมายขอให้พระเจ้าคุ้มครองผมและช่วยผมในขั้นตอนนี้ผมทำงานหนักพร้อมช่วยทีมอยู่เสมอและเราจะอยู่ด้วยกันจนจบผมอยากจะจบที่นี่ด้วยดีกับเพื่อนร่วมทีมส่วนด้านทางฟาบิชโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังระบุเลยนะว่าขณะนี้มีสองสโมสรที่ติดต่อหวังดึงตัวฟีร์มิโน่ไปร่วมทีมทว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆจากตัวนักเตะในครั้งนี้เลยนะ เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool เปิดเผยได้ว่าหลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลัมเบียจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่มีคิวไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้โดยดิอาซได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจะต้องพักรักษาตัวตลอดช่วง หก เดือนที่ผ่านมา โดยเกมสุดท้ายของเขาก็คือนัดที่ Liverpool แพ้อาร์เซนอลไป สองต่อสาม เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามไม่นานมานี้เขากลับมาซ้อมได้แล้วจนทำให้หลายคนนั้นลุ้นว่าเจ้าตัวจะคืนสนามได้เมื่อไหร่กันแน่สำหรับทางติอาโก้ อัลคันตาร่านั้นก็เป็นเรื่องจำเป็นเป็นอย่างมากนะที่เขาจำเป็นต้องซ้อมเพิ่มจากทางที่ทำอยู่อีกสักนิดหนึ่งส่วนหลุยส์ ดิอาซจะกลับมามีสภาพร่างกายฟิตเต็มที่และก็ลงซ้อมกับทีมตามปกติได้แล้วรวมไปถึงจะพร้อมมีชื่อติดทีมสำหรับเกมกับทางลีดดังนั้นเรื่องเหล่านี้จึงถือว่าเป็นข่าวดีเป็นอย่างมากครับได้กล่าวระบุปิดท้าย ฮาวิเอเวเรียสกองกลางดาวรุ่งของ Liverpool เผยทุกคนในครอบครัวต่างก็เป็นสาวกหงแดงชนิดที่เข้าเส้นเลยนะซึ่งนั่นคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับตัวเขาซึ่งแฟนบอล Liverpool เองก็ต่างรู้ดีว่าเอเวเรียสนั้นเป็นเดอะคอฟ ตัวเอคนหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่เจ้าตัวนั้นเผยนะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนเดียวในบ้านที่ยกหัวใจให้กับทางทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์ครอบครัวของผมเป็นแฟน Liverpool ทั้งครอบครัวเลยนะความฝันของพ่อก็คือการลงเล่นกับทาง Liverpool แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นจริงดาวรุ่งเจ้าของเสื้อหมายเลขสิบเก้าได้เปิดเผยน้องคนเล็กของผมด้วยก็ได้นะเขาเป็นแฟนพันธุ์คลั่งของ Liverpool มากเลยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตเลยก็ว่าได้เขามาหาผมด้วยข้อมูลที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนอยู่เสมออีกหนึ่งสิ่งที่มีบทบาทสำคัญสำหรับผมไม่น้อยนะฮะก็คือน้องชายและก็น้องสาวของผมกับการย้ายไปเรื่อยๆมันเป็นวัฒนธรรมใหม่และภาษาที่แตกต่างและพวกเขาก็อายุยังน้อยเช่นเดียวกันการลงหลักปักฐานเพื่อผมไม่ใช่ปัญหา มันเป็นแค่เรื่องของครอบครัวผม และผมก็แค่อยากจะให้พวกเขามีความสุขมากที่สุดเท่านั้นที่จะเป็นไปได้ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ